พี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อย เอาจังใดก็ได้ทักทายสบายดีแม่แม่ เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย พอกับทางน้องหลาอีกเด้อเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเวียกที่น้องหลามาเฮ็ดเนาะ อ่าเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางนั้นก็ทางขึ้นตาดองตาดองเพิ่นก็ยังบ่ได้ขึ้นไปเฮ็ดเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่า <coughs> หยุดเบรกก่อนพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็อ่าเฝ้าเร่งเพราะทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางนี้ก็อยากให้ทันบุญเดือนสามเพิ่นว่าพอได้มีอ่า บ่อนดังฟืนดังไฟพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นเฮือน เอื้อยเนาะเอื้อยอ่าเอื้อยลูกป้าพี่น้องเอื้อยน้องหลาเองดังเนาะอ่าเอื้อยตูนพี่น้องเอ้ย อ่า อามุงหลังคาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยทั้งก่อทั้ง มุงเนาะ อ่าก่อขึ้นหลังคามุงพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นก็แล้วตัวนั้น เรียบร้อยเนาะหลังตัวนั้น ตัวนี้ต่อพี่น้องเอ้ย พอได้บอนเพิ่นอ่ามุงอ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำ อีกอย่างก็ย่านฝนตกคนว่าเดือนสามพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาจังไดก็ได้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะทางตะรองก็มานำมื้อนี้ อ่าเด้อขนมคันไดเพิ่นก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยยังทันได้ขึ้นไปเฮ็ดเทื่อทางนั้นก็ได้เนาะ อ่า ถามเพิ่นก่อน อ่าเขาดินนะเขายังจักอ่าเพิ่นนะเขาแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวน้องหลายสิถามเพิ่นเพิ่นเบิ่ง ว่าอ่า มื้อนั้นก็ก่อก่อแล้วแล้วก็อัน ลงมาพี่น้องเพราะว่าน้องธันวาให้ว่าซั่น เดี๋ยวมาเข้ามาถามเบิ่งทางอ่านายดองมาก่อนเออตาดองมาก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นกำลังสิใส่ขอบข้าง เนาะเอาสวัสดีตาดอง
อ่าสบายดีครับ
อ๋อโธ่ไปจะได้เข้าดินเรียบร้อยบ่
โดยเข้าดิน
เอ อเรียบร้อยเนาะ
โดยโดย
อ่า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 พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ยังทันได้ขึ้นไปเทื่อพี่น้องเอ้ย อ่าอีกอย่างก็มาเฮ็ดทางนี้นํเพราะว่า ทางนี้ก็เพราะทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยันตัว
<laughs> ทางใดก็จะเฮ็ดทางใดก็จะเฮ็ดน้องหล่าก็ได้ ทางนี้ก็เป็นเฮือนเอื้อยพี่น้องเนาะอ่า เพิ่นให้มามุงให้เพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าทางก่อทางมุงนี่แหละ มุงมื้อนี้ก็น่าสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเนาะไม่แต่อ่าเก็บ
ตาย เอามาอีกแล้ว
อ่ารายละเอียดเก็บขอบข้างพี่น้อง
ยิง ยิงทาแล้วเลยเดี๋ยวเราขึ้นมา หมดทอกดอกทำกันได้ นัดน้อย
ใส่น้ำใหญ่แล้วบ่ยิงอะครับ
โย่มีนัดน้อย
เล่นน้อยก็มีใช่บ่
เพิ่น มีบ่เอาแพะ
นี่
มีบ่ น็อตน้อยนะ
ได้
ครับ
แล้วหนอดสีขาว
สีขาวลูกใช้
เออคันมีน็อตน้อยก็คือว่าแหละ ใส่น็อตน้อยเดี๋ยวไปซื้อเอาอันนั้นน่ะหัวยิงมันน่ะ
แปะ
เออบ่มี
โยมนักล่านนะเขามางอยิงนี่
เออแม่นแหละแต่ยิงยิงแล้วบ่ละบ่บ่บ่ส่งครับ
ได้แล้วรอนถึง
เออ
น็อตตัวไหนกี่ละ
ฮะ
น็อตตัวไหนอยู่
ยิงสังกะสีเด้
เล่นหน่อย
น็อตตัวนี้บ่
บ่ยิงยิงอาโลซิ่งเลยได้ จะ
เก้าน็อตคือเก้า
จะซื้อมาแล้วบ่
รถคือเก่าวานนี่ละตัวใหญ่วานนี่
นี่นะ
มันเบิดได้เมื่อวานนี่
น็อตง่ายบ่
อ่า
เออ
นับได้นี่แหละ
อันนี้เอา
มีนี่จะมีเขาไม่ได้ถือเงินไปกิน
มาอยู่นี่หามาเออ
เออ
มันมีเอาอยู่นี่แล้ว
ใครเยอะเขาว่าห้านห้านอื่นนี่มีก็เอา
ฮะ
แม่นเอาจากทรงทง
ยังเอาขึ้นมือเลยไปพูดไปพูด เออพอ
มันเป็นเวลาแป้น็อตตัวนั้นตัวเจ้าให้ค่อยเบิ่งกินเนี่ยใส่ บ่ น็อตตัวน้อยๆนะ
โอ้ย
มันเป็นว่าได้ดำบ่ดำมันเป็นว่าได
ยิงน็อตเด้ หัวตาบิด
บ่มันเป็นหัวทรบิดบ่
มาถึงบ่นี่กันมาเพิ่นก็ปล่อย
ลืมบอกเราซื้อมาจริงเนาะ
งอยิงตัวนี้
นั่นแหละถามหาน็อตอยู่ชื่ออื่นแล้วไปละ
โอ้งอยิงตัวนี้
เราก็ยิงตัวนี้แล้วก็เลือดมานี่
ได้ตัวนี้ยิงไม่ยากหรอกอันนี้
ได้บ่
เออ
ได้ไปไปพูด
เร็วเลย
ไป
ยิงตัวไหน
ถ้าว่าใส่น็อตน้อยก็ใส่ไว้นี่ก็ได้ ใส่ใส่น็อตน้อยก็ใส่
หน่อยมันใช้บุทึก โหมันมันเป็นโหตะระบิ
แม่นนะ เขาต้องได้หันลงไปลงมานะเนาะเขาว่านั่นน่ะนี่เออ
บุมีหัว
ไม่ได้เอามาฉันนะ หัวตะระบิด
ทั้งพ่อบอกกันไปซื้ออยู่
หัวตะระบิดปลาอยู่เฮือน
หาแปะไปซื้อ
ไอ้หัวน็อต
หาแปะ ซื้อแม่แปะ นี่ในร้านนี่
ตะดองออกเลยดิ
เอาไม่ได้บอกเรา บอกว่าเราจะซื้อ
หัวยังล่ะ
ซื้อน็อต
หัวยิงน็อต
หัวยิงน็อต แบบอันคล้ายๆตะลบิดนะถามเขาเขาให้หรอกเขาเคยซื้ออยู่ร้าน
แบบตะละบิดนะ
ไปมั่งมาหลังร้าน
เออได้เขาเช็ดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเงินให้กัน อ่ะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นยิงเลยก็ได้
อ้าวหลังร้านก็ไปพูดเมื่อบอก
โน่ขนาดน่ะสุดดึงกันนอนเงงอยู่เนาะ เอ้าคุณจีโร่บ่
เอาดำยิงมาดำ อ๋อเจ้า ไต่ไปได้บ่ดำ
ต่อ ต่อคาเดียวได้บ่
มันสั้นเลยพี่น้อง
ลาบอกไปเลยย่าย่า ห่างมันกูจะไป
ตั้งหมวยห้ามเลยพวกนี้ฮะห้ามก็ไปก็มา
บ่ยืนยืนยิงอยู่ล่างใช่นะดง
บ่ถึง
บ่ถึง
ถึงบ่
เก่งนี่แหละดำอ่ะ
ถึงถึงถึงนี่มายืนง้อยนี่ถึงอะไรกายอีก ลงมายืนที่นั่นนั่งล่างพี่นะดง
บ่เราขึ้นแล้วยันละยิง
บ่ถึง
บ่มัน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 เสี่ยงนะจังหน่อยมันเสียวได้หันตีนรุดแล้วทึ่มเลย
ละ
มันมึนไหน
มือในนี้ได้จะเราไปยิงหน้าไตเลยเมื่อวานนี้
เออ
มึนเลย
เป็นยังจิบ่ถึงนี่นะดง
เออเถิงอ่ะเออ
มันกายอีกนี่นะนี่
โอ้คำชูมาเถอะ
เจ้ากระถึงเจ้ากระถึง
เบอร์เบอร์เขาจะเอาเชือกผูกคอไว้
ว้าวเจ้าอยู่ทำนั่น
เขาดึงไปหมด
ฮะ
เจ้าเจ้าก็ยังได้ทำนั่นแหละ
เบอร์เบอร์เขาจะต่ออันนั้นให้
บ่ถึงบ่ถึง
เพียงพอพอเดิมก็คือกันนั่นแล้ว
ใคร
ยืดขึ้นมามือเจ้าน่ะ
ฮะ
ได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ยืดขึ้นมาหน่อยมือเจ้า
ยืนมันเพียงคอนึงอันนี้ยืนขึ้นปุ๊บ
นี่บ่เอา
ยืนได้ปุ๊บ
เอาเอาตังค์น้อยบ่
ถึงจากขนม
บ่ได้
ถึงนั่นแหละถึงนั่นแหละ
ถึง
ยิงอะไรมันบ่เห็นนะ
ถึงถึง
ฮะ
ยากยากยาก
ปัญญาเอาอีกนางหลานอ่ะ
บ่ได้บ่ได้
ยิงตัวไหน
ขับอะไรกันจะต่อให้
นี่เจ้ายืมมาแล้วแปะแปะใหญ่ได้เยอะ
เออได้นะเมื่อกี้ยิงก็ได้ชุดอันนี้ออกอีกก่อนเอาไม้มาไม้มาห้องดอง
เออ ชุดเล็กนะออก
เออเออ
เอาไม้มาใส่ก่อน
เล็กนะออก
ออกมาก่อนลง
นะเออ
คอยขยับอันนี้ออกให้
เอาเอานี่มันห่านบ่พอซื้อ
อืม
บ่แม่นขยับบ่ได้ได้เอาไม้ขึ้นมาใส่ได้บ่แม่นหาตัวนี้พักพอจะใส่ให้นี่
เออจองนั่นแหละ เอา
เอาแป้นมาใส่
ก็ว่าขยับออกก่อนเลยเขา เป็นห้องอีก
เออนี่เอาแป้นขึ้นใส่นี่เอายับตัวนั้นยับตัวนั้นคือเก่าได้ แป้น
ถึงบ่
ถึงเบิด
ถึงถึง
ถึงก็ชดอีกเป็นอีก
อือนี่เอาแป้งง้อย นี่ลงมาก่อน นี่
เอาไปเอาเก้าอี้เก้าอี้อะไร
ยิงได้บ่
เขายิงดักเข้ามาข้างในคุณเลย
ได้นั่นแหละ
นี่แย่เนาะ
เออได้ยังแย่ใส่กับยังใครกว่าอยู่พุ่น
มีกระตั้งบ่ดำเอาตั้งใส่อีกพอดีเด้อ
หรือห้องอยู่เมื่อกี้ ฮะ ห้องบ่
ห้อง
เอาอีก
เอาหาก่อนหาห้องก่อน
ห้อง หานห้องเนาะ
ยับเข้ามา ยับเข้ามาถูก
ใช้ก้อนบล็อกเบิดหรือบ่ ก้อนบล็อกก็ได้ห้อง แล้วพวกพวกแปะบล็อกมาเลย
เออเยอะอ่ะ
บอกบ่ได้ได้ติ่งไอ้ตรงเอ้ย
ฮะ
บอกบ่ได้มันติ่งไงฮึ
ได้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 บล็อกก็ได้บล็อก
ไอ้ชอนช่อง
ได้บ่
ได้
ไอ้
เห็นนี่บอกว่าจับนี่นะ
แม่นบ่
นี่มาถามก่อน
เออเนี่ยบอกนะ
เอานู่ไปนู่
ได้ได้บล็อกก็ได้
เดี๋ยว
ถ้าหมูมียังก็ห้องก็ได้ถึงอยู่หรอก ลงเลยวิดเลย
นี่บ่
วิดเลย
ถึงบ่
วิดเลยวิดเลย
เอาไปวิเลยบ่
ว้า
ทางพอยังบ่ได้มาพี่น้อง มาส่งน้องหลาดเพิ่นไปรวมรวมอยู่บ้านพุ่นเนาะ
บอกห้องตีนขึ้นบ่ ห้องตีนไปแล้วขึ้นห้องขึ้น
รวมเรื่องบุญเรื่องหยังอะไรพี่น้องรวมกันอีกเนาะ
ห้องตีนพี่นะพืชพี่นะ มันจะ บนนั่นมันจะแน่นเลยลูกหล่ะ
ลองได้ไหมได้ ว่าเอาไปเขาจับอยู่ก็ถ้าบ่จับเหรอ
อ่ะ
มีบ่จับ
เอาล่ะทั้งบ้าง
เออ
เขาจับแล้วก็ฉี่ได้
นี่ก็
บ่ห้องก็ยังถึงนะ
อ้าว หนักนี่
ได้อยู่ดอกเราชงเราสูงอยู่
เบี่ยงเข้าไปก็ได้ มันไม้หนาอยู่
อ่า <laughs> มันคือว่าดำขึ้นบ่ถึงเนาะดำ
ได้อยู่นะ
ไปว่าเกิดมาเตี้ยว่ะ
เพราะว่าบนเทิงคือกันนะ
ขึ้นไปเทิงอ่ะยิงได้อยู่แต่มันเพื่อยิงใจเพื่อได้แต่ละตัวแบบบ่ได้นะมัน
เนาะ
เสี่ยงเนาะมัน
เอออย่าพูดมันย่านดิ
น็อตเกาะตีนเอาเอาเหยียบหัวน็อตได้
ตัวนั้นตัวตัวนั้นบ่ปานใดตัวนี้มันสั้น
ตกใจเนาะอยู่
เออชันแห้งตัวนี้ชันนาลีขึ้นไปว่า
แล้วตัวนั้น สั้นมันมันหมื่นแล้วเนาะสิ่ง
เหลวเบิ่งคือสิชิดจะชิดโดดลงมาตอนไหน
สังกะสี มันบ่ได้พืดได้
<laughs>
<laughs> มันมืดมืดมันพืดอยู่เนาะ
มันบอกผมมีประโยชน์สั่น
คันตีนวิดบินเนาะเนี่ย
เอาป้าไปหันเลยเนาะมาไต่ไปหอกจากใช่
บ่
<laughs> เอาลงแล้วไป
ปากเข้าแต่เนาะ
เออจะได้ปฏิกติเฮาอีก
เบิดแล้วไปเอาเนาะเบิดแล้ว
เอาอันนี้อันหนึ่ง
ใช้อะไรเก็บเบิดแล้วแปะตกวานเนี่ยเก็บเบิดแล้วบ่
เก็บไปเรื่อยๆว่านี่ใช่กู
ล่างเหลาได้แปะ
หลังเราอ่ะ
หลังเราก็บ่มีเก็บไปเลย
เออ
บดเท่านั้นแหละมันจะทาเราเอามา
แต่ละอยู่ในทางน้ำ
เออเร็วเบิ่งตกอยู่นะทองชำอัดเมื่อวาน
เราไปซื้อน็อตอยู่
บุมเบิง
เดี๋ยวเบิ่งหาหล่ออีกก็เด้อ
โอ้อันนี้ก็งามนะที่เนาะ
งามอะไรอันนี้อะไร
ทั้งงามทั้งเหม็นเลย
งามงามว่าว่างามคือกันเฮายิงบ่ได้ที่ สปรีแล้วซั่นนี่
เกี่ยวยังมันโสด
บ่เกี่ยวดอกบ่พื้นครับ
ยันเจ้าของเขาบ่เอาเนาะ
มันบ่จักงามเพื่อนเขาเอา แล้วคันเจ้าของเขาเข้าใจแบบโอเค
ไปก็ยิงยิงไปที่มา
เจ้าของเขาเข้าใจก็เป็นหยัง
ขึ้นได้ไหน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขึ้นแล้วบ่
อ่า
ยังขึ้นน็อตบ่มี
เขาเข้าใจ
อย่าบ้าขึ้นหลังคา
พวกคนหอบไปกินได้
<laughs> มีแต่รอแล้วเนาะ
แล้วมันเนี่ย
รออ้ายเพิ่นซื้อมา
ทานออกมา
มีแต่ตัวพาขึ้น
หน้าเหี่ยเหี่ยครึ่งไว้
แล้วแล้ว
เนี่ยแหละ
เอ้ย
มันคือบ่ได้ยินเสียงจัก
ป้าตู
บ่ <laughs> บ่ได้ยินเสียงจักละ
ก็บ่แม่นจับตัดหญ้า
บ่แต่มันก็ดังแต่แล้วเนาะ
อือ
ดังอีดเนาะ
แอะแอะแอะมันว่า
<laughs> เออโหเจ้าอยู่เทิงบ่ชงเลยอยู่เทิง มาดำพากันนั่งแหกอยู่เนาะดำ
ใช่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 แป๊บเดียว
<laughs>
ดึงออกเลยจะกัดเหรอดึงออกมาบ่เชื่อ
ว้าพาทุกช่องแฟนมั้ง
คานเนาะ เออแนวใดเจ้ะ
ผ่าอันหนึงแล้ว
เอ๊ะแผ่นนี้
น้องน้องถ้วยทองก็
ก็
เมื่อวานนี้พามาเอายืนทีเดียว
บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยน้องถ้วยก็เป็นไข้ บ่สบายว่าซั่น
เหลือแผ่นนึง
อ่านอนอยู่เรือนพุ่นแหละ
หูเลยเลย
กูได้
จะเห็นเลย
ไปดูตัวแรกไป
หูเรื่องสีนั่น กับโต ตรงนั้นระบายไอ้คือหลังคาใส่
ไหน
อะไรมาก็ ประมาณปุ๊เดียวนะ
เรื่องไม้เด้อตะรองครบแล้วล่ะบ่ครบแล้วล่ะ
โดยโดยโดย
อ๋อ ครบแล้วเบิดแล้วเนาะมีแต่รอแต่ทางนี้ขึ้นไปพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าๆๆครบไม้ครบตอกเรียบร้อยเขาไปเฮ็ดผู้เดียวมันก็อ่ามันบ่ได้ดอกพี่น้องมันเฮ็ด
โดย
บ่ได้นัก
ยากเนาะ
โดย
หนักเด้ จักสิจับบ่ได้จักสิขีดบ่ได้เนาะ
ไม่นัก
โดย
นัก
<laughs> มันได้ขีดตะขาบเข้าเฮ็ดแบบอ่าคล้ายๆงามกระทุนนี่แหละคาบเข้าบน อันไปเสียเพิ่นค้างพาดไม้บ่
เคยเฮ็ดอยู่
โดย
เนาะ
เคยเฮ็ดอยู่กันได้
เพิ่นอันแม่เฒ่าบ่ดำเด้อจ้ะ
เฮ็ด
แบบเดียวนั้นเนาะ
แบบเดียวกัน
เออ ขีดตะขาบแบบนั้นแหละพี่น้อง เอาเข้าดินเข้าหยังเรียบร้อยเนาะ
ครบเพราะว่า ดินข่อยก็เอาเข้าแล้วมักน้ำมาหยังเรียบร้อยไปแล้ว
มักนักเรียบร้อย
โดย
อ๋อ อ่ายังเหลือแต่เทเนาะ
โดย
เทแล้วก็อันนี้สาบพี่น้องเอ้ย เนาะเอาดินเข้าเอาหยังเข้าแล้วก็มี สิเทก้อนบ่ได้เนาะ เทแล้วแล้วก็สิไม้ใส่ หรือว่า อันโอ้ยมันบ่ยากดอกเนาะใส่
เทก่อนแล้วจึงใส่
แม่นแหละ
จึงงาม
มันบ่ยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเทก่อนมันก็ไม้ก็บ่เปื้อนเนาะ
เทแล้วใส่ก็ได้หรือ หรือว่าที่ใส่ก่อนจึงเทก็ได้มันจังอมไหม
อ่า แม่น แนวใดแนวใดก็ได้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
คาบใส่ก่อนจังจังเทมันจังอมไหมอะไรจังงาม
<laughs> อืม
ใส่ให้มันอมไหมเลยนะอมไหมตัวเขาบากเลย
อ่า
งามกันเลยนะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคซะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวขอตัวอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนวันนี้เนาะนี่แหละพี่น้องเวียกมาเฮ็ดแต่ละมื้อเนาะเมื่อวานนี่ก็อยู่นี่เบิดมื้อน้องกุยทองก็สลบเป็นไข้ทางน่ะ <laughs> เป็นไข้บ่ได้มานำเมื่อวานนี่ก็ได้มาแต่มื้อก่อนพุ่นพี่น้องมื้อก่อนนั้นน้องหลาบ่ได้มาไปทาสีเพิ่นเจ้าของนี่เก็บสีเก็บหยังเรียบร้อยแล้วก็มาเฮ็ดนำเพิ่นเนาะเรื่องคันใดก็ยังอดใจรอพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยววันนั้นจะขึ้นไปเฮ็ดหาเวลาว่างๆก่อนทางเอื้อยก็พอเอื้อยพี่น้องเนาะทางนี้ก็เราก็เร่งอยู่ทางตรองเลย <laughs> น่าจะได้อันเฮ็ดบนดังไฟหนึ่งเขาเรายันบ่มีบนดังไฟในห้องเดือนสองเดือนสามเลยทางนั้นก็พอทางนั้นคือกันแหละเนาะทางตรองก็ได้พี่น้องไก่ฮอดบุญคือกันมันบ่มีคันไดคันไดใช่เนาะ
โดย
ขึ้น <laughs> ขึ้นยากแล้วพี่น้องก็บ่มีคันไดแล้วก็ได้
ก็ขึ้นขั้นใดโตนั่นถ่าแล้วดอง
<laughs> เออ
เก่านะถ่าไป
เอาเอาอีกบ่โดนอีกบ่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางนี้ก็อยากแล้วทางนั้นก็อยากแล้วเอาจังใดก็อดใจรอไปนำกันมุงตัวนี้แล้วก็ใครแน่ดอกพี่น้องเอ้ยมุงตัวนี้แล้วแล้วก็สิขึ้นไปพุ่นคือเก่าเนาะอ่าถ้าว่าบ่มีเวียกติดขัดทางอื่นจังใดก็ต้องหาเวลาขึ้นนั่นแหละพี่น้องจักมื้อเนาะเอาจังใดก็เดียวอ่าถ้าถามทางพ่อคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่วิทางพ่อถ้าพ่อเพิ่นวางแผนไปทางใดก็ไปเบิดอ่าทางบ่าวดำมันยังเพิ่นอ่าบ่เกี่ยวเนาะ <laughs> เพิ่นบ่อันนี้ดอกพี่น้องเอ้ยขอแค่ทางพ่อเพิ่นบอกก็ไปได้เบิดเนาะเอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปก่อนพี่น้องจังไดก็บ๊ายบายเนาะ